Maybe we got to do better. Maybe we gotta do it together. Maybe we lost our way somehow.
โอเค
แดงว่ะทำไมตรงนี้แดงวะ
ระวังนะระวัง
ปงขึ้นไปตรงนั้นทำไมไปนี่เลย อะไรวะห้างอ่ะ
เฮ้ย ตกใจซะ
อ่ะเข้ามาแถวคีวิวแล้ว
คนเยอะแล้วน่ะ
ใช่ เยอะมาก5กะ49แล้วเนี่ยไอ้เบนมันจะมาหาเราแล้วน่ะ
เฮ้ยมารวมมันมารวมมันเร็วเร็วคนเยอะแล้วเร็ว
เราขอแยกแล้วกัน
เฮ้ยผีวิ่งหาใครวะ หาปืมเนี่ย
เราขอแยกแล้วกันนาย
หลอนเลยหลอนเลย
เฮ้ยทำไมส้มวะ
นี่แหละมันโกมันจะมาแล้ว
เฮ้ยบนเขาเว้ยระวังเลย ไม่มีกล้องอ่ะ มองไม่เห็นคนบนเขาเลยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้วเสียง
มาแล้วมาแล้วเพิ่ม
หลังร้านอาหารหลังร้านอาหาร
ไม่เห็นมีเลย
แล้วร้านอาหารอยู่ตรงไหนวะ
หลังร้านอาหารหลังตรงบ้านขาว
อ๋อรู้แล้ว
เห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วซอมบี้มันเดินไปหา
เจอแล้วสัตว์
นั่นไงมันยืนยิงอยู่ตรงนู้นน่ะชื่อก๊อตตี้อะไร1219 อ่ะ
เจอตัวแล้ว เอาไงปื้มชาร์จป่ะ
ชาร์จดิวิ่งเลย เฮ้ยมีสองคนว่ะมีสองคนช่วยหน่อย
ไอ้เบรก สองไอ้ปื้มอ้อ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 ม
เพิ่ม
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงดิสัตว์เอ้ยกำลังอ้อมเลย
ใครยิงวะ
ไอ้ท็อปเหรอ
เออกูยิงขู่เฉย
มึงจะยิงทำไมกำลังอ้อมสัตว์แม่งก็รู้ตัวพอดีดิ
ไม่โดนไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยผีวิ่งตามมึงอะเพิ่มสองตัว
ช่างมัน
มันหนีแล้วมั้งไอ้เหี้ย
แป๊บหนึ่งครับ
มันยังไม่หนีมันอยู่แถวนั้นแหละ
ซอมบี้วิ่งไปหลัง market อะ
ใช่
วิ่งตามกู
มึงอ้อมสองคนเลยเหรอไม่ดักก่อนคนหนึ่งวะ
ก็สองคนไงก็ยิงฝั่งนู้นให้
เอ้ยมันไม่เห็นอยู่มันกระโดดอยู่มันกระโดดอยู่เดินแล้ว
อยู่ตรงไหน
ไปฝั่งซ้ายมือแล้วไม่รู้ว่าตรงไหน
เนี่ยไอ้ปุงข้างหน้าเราเนี่ย
ฝั่งซ้ายหมู่บ้านอ่ะ
นะข้างหน้าเลย
เออ
เฮ้ย ไปดิ
เดี๋ยวเอา AA12 เข้าชาร์จก่อน ไปเลย
วิแหลกว่ะเดี๋ยวโดดหมุนแป๊บ แหลก
เชี่ยโดนหมุนแป๊บด้วย
สักผี
มันโดดอยู่ตรงไหนวะ
เฮ้ยไม่เซิร์ฟนี้ไม่มีปืนเลยวะ
ไหนวะมันโดดหมุนอยู่ตรงไหนท็อป
เฮ้ยกูยิงผีได้วะฮะมันอยู่ตรงหน้าหมู่บ้านอ่ะ
เอ้าสัตว์ยืนบนหัวผีเฉยเลยงงเลย
ใครยิงวะเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้ปุ้มไอ้ปื้ม
เอง
ไปไหนแล้ววะ
ดิสแล้วเหรอ
แถวหน้าบ้านหน้าบ้านมาแล้ว
เฮ้ยกูอ้อมกูอ้อมกูอ้อม
ไหนไหน
โอ้ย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 
โอ้ยเหี้ยยิ่งใหญ่ยังวะ
แตก
แตกยัง
แตกละแตกละ
แตก
สองเหรอ
เออ
เออขอไอ้นี่อันนึงเพราะว่า ทำหน้า
เพิ่มกูขอโล่เลย
เออเอ้ยเอาโล่มาอันนึงเอามาแบ่ง
ขอกล้องนะเพิ่ม
เอ้ยไม่ใช่โล่โอ้ไม่ใช่โล่มันไอ้นี่อะไรวะ
ไอ้ปรุงหลัง
ก่อเหล็ก
เราขอปืนบ้างดิ
เก็บปืนเลยสัตว์ใครไม่มีอ่ะ
เออมาเก็บเด็กปืนอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
มาเก็บเลย เอ้ยคุมกระจายหน่อยกระจายหน่อยกระจายพื้นที่หน่อย เดี๋ยวจะโดนตบตายไม่รู้นะ
กูไปหาละ
ครับครับพี่ครับ
มีใครไปคุมแถวนี้ยัง โรงพยาบาล
ใครมีสตาร์แน็กบ้างวะ
ไอ้เหี้ย
ไม่มี
ตาแดงหมดแล้วเหมือนกัน
ปืนมีอยู่ 4 นัด
เฮ้ยเพิ่มเอาเกาะธรรมดาเปล่า
ใครจะเอาปืนเปล่าเอาปืน
เฮ้ยเหี้ยทำไม
เออ
มาให้แล้ว
แดงวะเฮ้ยทำไมแดงวะ
มาขึ้นมาบนบ้านเลย
เอาปืน
มาเอาที่นี่เลยโรงพยาบาล
มาตอบมา
อยู่ไหนวะ
นี่ของมันหมดเลยเหรอวะไอ้พง
เออ
ไอ้เนี่ยนะชุดอะนะ
เออ
เมื่อกี้เอา A12 ยัดอะปัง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 
มาเอาที่โรงพยาบาลเดี๋ยวให้
กูหลอยเฮียตัวนั้นที่แม่งยิงมึงอะที่แม่งยืนอยู่ตรงเนี้ยกระโดดอยู่อะ
เออแม่งกดยิงปัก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 
<laughs> กูแหลกอะกูไม่รู้กดย้ำๆเลยอะ
มายังโรงพยาบาลใครจะเอาของ
กำลังเลย
ตรงไหนอะโรงพยาบาล
โอเคโอเค
ขอของไม่เอา นะโรงพยาบาลเราอยู่ตรงใกล้ๆกับดับเพลิงไง
สี่แยกไอ้เหี้ย
ตึกแดงๆอะ นั่นแหละ
เมื่อกี้ยิงไป-15ชิบหายละ ว่าจะเป็นได้เป็นลอแมนแล้ว
<laughs> ได้เป็นรอแม่แล้วมึง
กูยิงยศกระเป๋าอ่ะโคตรภูมิใจเลยสัตว์ ยิงกระเป๋า
เอ้ยไอ้ปุงมียังมีโล่ปะตัวมันมีแบบโล่ตั้งไหม
ไม่มีกูพูดผิดมันเป็นเกาะ
นึกว่าโล่ตั้งถ้ามีโล่ตั้งเนี่ยได้เอาอะเพราะว่าได้
ปืนถ้าจะมาเอามาเอาไวๆนะ AK
ไหนอะ
สอรี่เออแล้วก็ไม่บอกก็ได้เอามาตังมีนั่ง 4-5 หมื่น
อ้าวแล้วเมื่อกี้แตกกันตั้งกี่ที
หลายทีอยู่
เออไม่กล้าให้มาเสี่ยงไง
ก็นึกว่าแม่งยังจะอยู่ไงเข้ามาแม่งดิดไปแล้ว
เมื่อกี้เอา B93 มากดไม่โดนมันเลย
อยู่หลังอยู่หลัง
โคตรเจ๊กอะ
อยู่ไหมไม่เอาปืน
อ้าวจะเอาปืน
มีของแล้ว
แล้วใครจะเอาปืน
ไอ้นี่ไงเจมอ่ะ
เรา
อาเจ
เอ้ย
เจมมาเด็
มาเอาดิ
มาอยู่มาคุมให้ทั่วเมืองดิเอ้ยมีคนหลังบ้านแดงหลังบ้านแดงหลังบ้านแดงด่วน
มัน ไหนไหนไหน บ้านแดงไหน
หลังบ้านแดง หลังบ้านแดง
บ้านแดงไหน
บ้านแดงหนึ่งเลยบ้านแดงแรกเลย
ตรงรถปูแม็กอะนะ
อ่ะฮะรถปูแม็กเลย
แล้วเอาแล้ว
เอ้ยปรุงมา cover ตรงนี้หน่อยคนนึง
กระเทียมเรียกหัวหอม
มาช่วยหน่อย
ฮะ
มาช่วยตรงนี้หน่อยจะได้เผื่อมีคนมาถึง
กูอยู่ตรงเนี้ยใกล้ๆกับ โรงหลังโรงพยาบาลอ่ะ
เออมันอยู่บ้านแดงมันอยู่บ้านแดง
ให้กูเดินไปตรงไหนเนี่ย
วิ่งมาที่บ้านเดิมอ่ะบ้านที่ยิงกับมันอ่ะ
ไปเลยคลัช เอาลองผีได้มึงไงสัตว์
ยศตำรวจนะเว้ยยศลอแมน
กูยิงกูจะไม่ลบเหรอเนี่ย
เออลบ
ตกลงให้กูยศอะไร
ยศอะไรก็ได้ยิงยิงไปเถอะอย่าไปพุ่งไปที่ยศเลย
ไปเลย
เป็น civilian ก็ดี
แค่เราไม่มีแต่ตำรวจว่ะ
<laughs> รักษากฎหมายเหรอ
เฮ้ยซอมบี้ข้างหลังโอ้โหมานี่กันหมดเลยเว้ย
ตีตีตี ขึ้นมาหมดเลยเหรอ
เอาตีตี
มาทำไมหมดอ่ะเนี่ย
เฮ้ยในนี่มีกระเป๋าใหญ่นะ
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
อยู่ไหน
คนตรงเนี่ยตรงเห็นตรงเราไหม มันไปตรงสองคนที่อยู่ตรงตึกนั้นน่ะ
ไหน
อ๋อหลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาล
ไอ้กูเตรียมพร้อมแล้ว
ไปวิ่งชาร์จแล้ว วิ่งเอ้ยใคร
มันย่องมาเมื่อกี้
ติดอะไรวะเนี่ย
กูอยู่ตรง
เฮ้ยปุงอยู่นี่แหละปุงกระตุกอะอยู่นี่แหละ ดูคนไว้ดูคนไว้ เดี๋ยววิ่งออกไปโบกเอง
โอ้อยากบวกอยากบวกแต่เสียดายแหละ
ไป อัพคอมก่อนไป
มึงพูดอย่างนี้กูเลยเหรอ
มันอยู่ไหนแล้วส่องให้หน่อยฮัลโหลฮัลโหล
มองไม่เห็นเมื่อกี้วิ่งไปข้างหลังนั้นน่ะ
ไม่เห็นนะ
เฮ้ยเห็นเดินเห็นเดินอีกแล้วเห็นเดินอีกแล้ว ตัวเล็กๆ
ตัวผู้หญิงอะ
นะนั่นมันซอมบี้
เอาเหรออันนั้นมันเห็นไกลๆแต่เมื่อกี้เห็นมันย่องมา
เดี๋ยวมึงเจอระเบิดเก็บเสียงกูปุ๊ <laughs> จะเป็นอะไรที่หามาก
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันแดงมากเลย
รถตำรวจมาแล้ว
เอาเหี้ยรถพยาบาลมาแล้วสัตว์
รถตำรวจมาไล่สัตว์
เออ
เก็บศพแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> เราเก็บศพเราปอติ๊กตึงเลยพี่น้อง
เป็นไงวะ
ไหนวะ
ไอ้เหี้ยเกมมันตาถั่วไอ้เหี้ย
ที่เห็นเดินอยู่ ตาโถเหี้ยกูเห็นมันย่องมาจาก
ฮัมโหลฮัมโหล
ซอมบี้เหี้ย
ซอมบี้บ้าอะไรมันย่อง
หลังโรงพยาบาลเปล่าหลังโรงพยาบาลเปล่า
แล้ว
กูอยู่หลังโรงพยาบาลเนี่ย
กูเห็นไอ้ท็อปโดนยิงกูจะหาให้ไอ้สัส
ลองยิงสัก สองสามนัดดิลั่นลั่นไปอ่ะ
เนี่ยโชว์แล้วน่ะ
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งแล้ว
เออนั่น
มันหลอน
ซอมบี้หรือเปล่าวะ
แหละยิงลั่นลั่นไปก่อน
มันหลอนเนี่ย
เออมันเหรอนั่นเนี่ยมาแล้ว
มันอยู่ไหน
อันนี้เรา
เอาเหรอ
มันอยู่ไหน
ไม่รู้ใครยิงตรงไหน
ไอ้โป้ง
อะไร
อยู่ไหน
ไม่รู้มันไปไหนแล้วน่าจะอยู่ตรงแถวๆตำรวจอะ แอบอยู่อะ
ไอ้ปูไอ้โรงพยาบาลแดงโรงพยาบาลแดงว่ะ
แดงเหมือนกัน
อ๋อไอ้ปื้ม
น่าจะอยู่แถวโรงพยาบาลด้วย
ไอ้ปุงนี่หว่าไอ้สัตว์เอ้ย
อะไร
มันแดงไหมเนี่ยมึงไม่สังเกตเหรอแดงไหม
บ้าเหรอกูอยู่ตรงบ้านตรงนี้ไม่ใช่อยู่ตรงนู้นเลย
อ๋อไอ้คอปนี่หว่า
นี่เรา
แม่งโคตรแดง
เห็นต้องตำรวจวะผีหรืออะไรวะน่ะ
ตรงไอ้คอบ้าโคตรแดง
ตรงกูส้มแล้ววะ
เออ
นี่หน่วยจู่โจมไว้กูอะเขาชาร์จแล้วอะไป
มันมีซอมบี้ข้างๆข้างๆนี่ไง
ไป
เว้ย
ตัวหนึ่ง
ก่อนเลยเออไปก่อนเลย
เอ้ยลงนี่เปล่าอู่เปล่าอู่เปล่า มันแดงซอมบี้ตรงเนี้ย มันมีซอมบี้นอนอยู่
ซอมบี้ไอสัตว์ยืนเก๊กหาพ่อมึงเหรอ
โอ้โหเหลืองเลยยิงที จากแดงเป็นเหลืองอ่ะสุดยอดขอบคุณมาก
น่าจะแถวตำรวจมากกว่า ปรุงดูไว้นะ
เออ
ไปยิงขนาดนั้นมันหดไปเซิร์ฟไหนแล้วมั้ง
ได้ดูชื่อป่ะ
ไม่ได้ดูยศลอแมนอ่ะ
โอ้ยค้างเนี่ย
ว่าไง
ตกใจเกือบยิง
มีซอมบี้หลังโรงพยาบาล
ยิงไปกูก็ไม่เจ็บอ่ะเอาง่าย
อ้าวใครออก
ไปหลุด
มันมีคนหลุด
สงกรานต์หลุด
สงกรานต์ให้ไม่เป็นไรอยู่ใกล้ๆกัน เมื่อกี้ใครจะเอาปืนนะไอ้เจมส์ใช่ไหมมาเอาดิ
นะ
ลงพักเลยคุยมันดิ
เอาปืนเปล่า
กูไม่รู้ตรงไหนโรงพักอะไรมึง
ตรงโรงพยาบาล
นี่ไม่รู้จริงๆเหรอ
ตรงโรงพยาบาลน่ะ
ไม่ใกล้ดับเพลิงอ่ะพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซอมบี้มัน เหมือนจะเดินไปแถวไหนนะ มันออกแม่งจากเหลืองๆออกเป็นส้มๆแล้ว
ซอมบี้มันเดินมาด้านหลัง
ระวังด้วยระวังด้วย
นั่นแหละเจมส์เดินลงไปเลย เฮ้ยเฮ้ยปื้มมันกระโดดมาแล้วน่ะตรงใกล้มึงอ่ะเห็นไหมนี่เห็นมันกระโดดมาอยู่ เจมส์หยุดหยุด
ไอ้เหี้ยแม่งยิงกูเลย
บอกให้หยุด บอกว่าหยุดก่อน
เฮ้ยแม่งรู้ดีแม่งรู้ดี
เฮ้ยแตกหลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาลด่วนเลยหลังโรงพยาบาล
หลังก็หลังไป
เฮ้ยมันรู้ดีเว้ย
ตายห่าเลยสัตว์ยิงไม่เป็นหรือเออยิง
อ๋อหลังโรงพยาบาล
โค
ตายห่าแล้ว
ออกมายิงดิ
ไปแล้ว
กำลังไป
มันยิง โอ้โหดูแม่งเก็บหมดเลย
เฮ้ยมันหลบหลังออฟหลบหลบนั่งนั่งนั่งมันเห็นมันเห็น
เราตายห่าแล้ว
อยู่ไหนเพิ่ม
มันอยู่มันแอบซุ่มอยู่อย่าปรุงยา
หลังกำแพงหลังกำแพงมันนั่งอยู่
ไอ้ห่า
มันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้าปรุง
มันยิงเราเสร็จแล้วมันขึ้นไปกระโดดบนกำแพงเลย
มันเห็นกูว่าเพิ่ม
ไม่มันรู้มันรู้มันเห็น
ไม่มันยิงเราเสร็จแล้วมันกระโดดขึ้นไปยิงต่อบนกำแพง
คอปวิ่งอ้อมอู่ได้ป่ะวิ่งอ้อมอู่อ่ะวิ่งอ้อมอู่ซ้ายอ่ะออกโรงพยาบาลแล้ววิ่งซ้ายยาวเลย
สักครู่
เร็วเร็วเร็ว
โอเคโอเค
จะหลุดแล้ว ซ้ายไม่ใช่ซ้ายนั้นอีกฝั่ง
อ๋อ
ไอ้เพิ่มเซิร์ฟไลท์
เติม60 ตายแล้วเนี่ยเร็วเร็ว
60 60
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม อยู่ตรงที่เราตายอ่ะ
ออฟวิ่งอ้อมอู่วิ่งอ้อมอู่เลยเข้ามาเร็วๆ
อยู่ตรงที่เราตายอ่ะ
หลุดแล้ว
กูอยู่ข้างโรงพยาบาลแป๊บนึง
วิ่งอ้อมอู่อยู่
วิ่งอ้อมอู่แล้วกระโดดขึ้นมาจะเจอตัวมันเลย
สัตว์เข้าใหม่อย่างงี้
ควายตายก่อนกูเองไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูแหลกค้างแล้ว
มึงไงสัตว์ท็อป
ตัวแรกเลยควาย
ลง โรงพยาบาลมึงไงเหี้ยกูกำลังเดินไป
โรงพยาบาลนี้ตายแล้ว
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
กูอยู่
ได้ยินเสียงปืนมากูค้าง
ขอพ่อมายังเนี่ย
อ้อมแล้ว
กูอยู่ของกูดีๆให้กูไปเอาปืน
แล้วมันอยู่ไหน
หายไปแล้ววะ แต่ของยังอยู่
โอ้มันไปยิงไอ้ปุงแล้ว
กูหลุดเลยไอ้สัตว์
เอ้ยถ้าเข้าไปปืนยังอยู่ไหมปืนเราอะ เนี่ยเข้าไป
ของยังอยู่
อ้อมช้าว่ะขออ้อมช้าเกินว่ะ
ไอ้ อย่างนี้ต้องเก็บ
ขอบคุณ
กูกลัวอะไรเนี่ย
ไอ้เชี่ยก็ไม่รู้ว่าซ้ายไหนก็โอ้โห
เปิมบอกตรงๆกำลังจะไปบวกไอ้สัตว์ค้าง
โอ้ไปเถอะไปคุยขี้เหอะปุง ไปอัพคอมเถอะ
เดินไปค้าง
ไปอัพคอมเถอะจริงๆ
เฮ้ยไม่มีแผ่นวินโดว์บอกรอช่างอยู่
อาการนี้ไปเถอะไม่ไหวละ ค้างขนาดนี้
แป๊บกำลังเข้า
เลขศูนย์หน่อย
แป๊บนึงเหลือไอ้คอปอะอยู่ที่ไอ้คอปแล้วตอนเนี้ย
ยิงกับมันอยู่เนี่ย
มันอยู่ไหนวะ
มันกำลังค้นของพวกมึงอยู่อ่ะ
มันอยู่ มันอยู่ตรงรถหลังอะไอการกระโดดไปตรงลานจอดรถอะลานจอดรถหลังอะหลังป่าตะไคร่อะหลังตึกตะไคร่อะ
อ๋อ ข้างๆสถานีตำรวจเหรอ
เออไม่ใช่ข้างโรงพยาบาลอะ หลังข้างหลังอะลานจอดรถอะ มันจะมีลานจอดรถสองที่
โอ้ยแหลกไอ้เชี่ยเอ้ย
ได้อะ
บ้านอะใครตรงข้ามไหมเนี่ย
แหลกแหลก มัน ยิงโดนแล้วไงไอ้เชี่ยแม่งแหลก
มาร์เก็ต
โอ้
มากี่คน
ตายตาย
มาคนเดียว แม่งยิงตายห่าหมด
โอ้ตายยกแคนไม่ไหว
คุณผู้หญิงด้วยเย็ดเข้
เฮ้ยปื้มกูรอดไว้ยังไม่ตายเข้าแป๊บ
เหลืองใครวะใครอยู่แถวนี้วะ ใครอยู่ป่าละเกิดอะ
มันอ่ะ
ปรุงนี่หว่าเอ้ยคอปนี่หว่า
เออ
คอปตายยัง
สงกรานต์เข้ามายัง
ยัง
ผมเข้ามาแล้วอยู่หลังคอป
กูกำลังเข้าน่าจะอยู่ตรงไอเนี่ย market ใหญ่อะ
มาแล้วเจมส์
กำลังขึ้นหลังคา
ตามมาตามมาเลยเราไม่ได้เอาปืนมาตามมา
คอปมันอยู่ไหนเนี่ย
มันแอบอยู่ในนะเมื่อกี้กูยิงไปสองสามนัดอะ
บอกแล้วเจมส์อย่าเพิ่งไปบอกให้หยุดก่อน ไม่เชื่อไงล่ะ
หลังตำรวจหลังตำรวจ
หลังตำรวจเหรอ
เฮ้ยเข้าที่ด้วยเดี๋ยวยิงเจมส์
แม่งคนเดียวเก็บเรียบเลย
ไม่ไหวนะอย่างเงี้ย
เออคนเดียวเก็บเรียบเกินไปว่ะ
เครื่องกูก็แหลกเกินไปว่ะ
ไปคุยกับขี้ว่ะปุงบอกแล้วไปคุยกับขี้
เปอร์ฮีโร่เปล่า
เครื่องกูแหลกกูผิดเหรอ
ไม่ฮีโร่ไม่ฮีโร่ตัวมันบางมากอะ นิดนิดหน่อยหน่อยก็ตายแล้วมันอะ
มันรู้ดี
โปรมองว่า
มันแค่รู้ดีเฉย
มันยิงเราเสร็จปุ๊บกระโดดไปบนกำแพงเลยอ่ะ
กูอยู่ตรง บ้านแดงหลังที่3ว่ะมันอยู่ไหนวะเนี่ยเดินตามไอ้คอปมาเนี่ย
กูลองอ้อมอ้อมอ้อมไปสุดๆแล้วดูหลังมันอะ เผื่อมันจะมาเก็บของต่อ
ใช่อะมันอยู่ไหนเนี่ยสรุปเนี่ย
ออกแล้วมั้ง
ชื่ออะไร
จำไม่ได้
ดูไม่ทันเหมือนกันกูยิงอย่างเดียวตอนนี้
ไปดูหลุมศพเพิ่มเนี่ย ยศรอแมนได้ปะ
นะฮะ
เฮียโดนซอมบี้ไล่
ใครวะเนี่ยนี่มันไอ้ปุงนี่หว่า
เออกูนึกว่ากูตายแล้ว ดวงดีว่ะ
ไปเก็บของเลย
เอ้ยมันอยู่หลัง market ใหญ่มันอยู่หลัง market ใหญ่มันวิ่งไปหลัง market ใหญ่
เออแป๊บนึงเดี๋ยวไป
ขอไปเอาซิก่อนมีซิมันยังเก็บไปมั้ยเนี่ย
เฮ้ยโดนผีตบไอ้สัตว์ เกือบตาย
บอกทำไมโดนผีตบ
ตายเลย เกิดมาโดนผีตบตายเฮีย
เฮ้ยของเรายังอยู่เยโด
อยู่บางส่วนว่ะ
เงือบเลย
และกูยิงสกัดมันเลยเอาไม่ไปไม่หมด
ตายเลยเหรอปุง
เพิ่มมีสตาร์ไหนวะ
เออไม่มีใครดูผีกูเลยอะ
ดูบ้าอะไรวิ่งมาวิ่งมาอ้อมมาอยู่
ตายห่าเลยเอออย่าเข้าใหม่แล้วนะ โอเค
มีแต่เอเอเหรอเพิ่ม
นะฮะ เอาเอมาเอ้ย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 มันอยู่หลังอู้มันอยู่หลังอู้
อืมอืม
หลังอู้หลังอู้
โอเค
เออแป๊บนึงเดี๋ยวอ้อม
อีกแล้วอีกแล้วตายอีกแล้ว
กำลังจะบอกเลยว่าอย่าเพิ่งยืนเก็บเลยแม่ง
ไม่แทนที่จะอย่าเพิ่งเก็บแทนที่จะกระจายกระจายกันก่อนมายืนรวมกันทำไม
เพิ่มขอถามหน่อยโปรเทคมันกันผีไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ ใครบอกกันได้
แม่งเอ้ยไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ
เฮ้ยซอมบี้มาจากไหนเยอะเป็นเนี่ย
ตายเพราะแม่งอะซอมบี้ เผ่าพันธุ์กันหมดเลย
อุ้ยตาย
มันอยู่ไหน
อยู่ไอ้นี่ว่ะตรงมึงแล้วเนี่ยอยู่ตรงศพมึงแล้วเนี่ย โอ้ซอมบี้แม่งวิ่งไล่ว่ะ ใครแม่งลากมาไม่รู้4 ตัวกูยืนอยู่เฉยๆแม่งเดินมาตบเลย
ไอ้เฮียมรู้ดีไปแล้ว รู้ดีไปแล้ว แอบอยู่หลังรถวิ่งมายิงเลย
ทำไม
โปแล้วมันโปแล้ว หลายรอบแล้วเนี่ยกระโดดโยงโยงโยงไปแล้วเนี่ย
เอาไอ้เพิ่มบวกว่าบวกว่า
บวกบวก
บวกกับโปรมองเนี่ยนะ
โอ้แอบอยู่ริมหลังรถมันวิ่งมาใส่เลยอ่ะ
เอาว่ะกูซื้อแม็กมา10แม็กแล้วเนี่ย บวกเลย
แย่แย่แย่
อืม
ไม่รอแล้วบวก
ดูไว้ อยู่ตรงศพไว้อยู่ตรงศพไว้ใครก็ได้เห็นมุมศพอ่ะรอยิงกับมันอ่ะ ตอนนี้มันอยู่ไหนแล้ววะ
อยู่แถวศพมึงเปล่าลองไปดูเพราะกูยังไม่เห็นเลย
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปรอจนพอ
อือหือ
อันนี้เอาอันนี้ออกได้ไหมบอก
เพื่อมึงเอาซิกลงเหรอ
ใครเข้ามาวะ ฮะ
ฮะ
อะไร
เพื่อมึงเอาซิกลงเหรอ
เปล่าซิกมัน เอ้ยใครมาเกิดวะเจม
ออฟ
ไม่เอา
เกิดเหรอ
ยังอยู่อะ
กูยังอยู่
อะไร
เจมเกิดปะเนี่ย
ไม่เอา
ไม่ กูจะกำลังจะเกิดแล้วเนี่ย
เฮ้ยการส้มมีคนว่ะมีคนข้างหน้า
เพิ่มกลัวมาแม็กเดียวนะ เออกระตุกกระตุกกระตุก
เนี่ย
ตรง
โดน
นี่ไง
ที่เกิดฟรีนี่กดได้อีกป่ะหรือว่าเข้าได้เลย
ตาย
กดลองกดดูก่อน
ปื้มแม่งไม่ตายว่ะ
มันรู้ดีเกินไป
ผ่านมา1 ชั่วโมงแล้วเจมส์ ไปกดเพิ่มมาอีกได้
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
มันรู้ดีเกินไป
อะไรวะเนี่ย
เราเจอยอดมนุษย์ว่ะเพิ่ม
ยอดมนุษย์
มาสัตว์
เปลี่ยนเซิร์ฟไปเลยเปลี่ยนเซิร์ฟเลยออกเลย
อ๋อ หนีกันเลยทีเดียว
โอ้เล่นกันอย่างนี้แย่
เราอุตส่าห์แอบมันวิ่งมายิง
กูขอวัดดวงกับแม่งอีกกระบอกหนึ่งไอ้สัตว์ไอ้เซฟอะ
อ่าตามศรัทธา
มีการมาปากดีเลยนะบอกว่ากากเอง ควายมายืนดักตรงนี้
บุคคลเหนือธรรมชาติยิงซะเรียบเลย
กูเข้าไปแล้ว
มีใครยิงแม่งโดนบ้างวะเนี่ย
กูเนี่ยแหละยิงโดน
กูก็ยิงโดนนะเว้ยแต่แม่งไม่ตายสักที
โผแล้ว
ยิงไม่ออก
ยอดมนุษย์ครับ
แม่งไม่มีโล่ฮะ
ไม่มี
มา 60 วัดดวงกับมันอีกรอบหนึ่งก่อน
ว่าแล้วยอดมนุษย์
จะเอาอีกเหรอ
เนี่ยกูเข้ามาแล้วเพิ่ม
จะเอาอีกก็กูก็ได้อยู่ส้มๆอยู่
เฮ้ยเพิ่มมึงเกิดมาเนี่ย
อยู่นะ
ไอ้สงกรานต์เนี่ยปะการ
เดี๋ยวจะ การเซิร์ฟก่อน
ไหนๆก็เกิดแล้ว
มันมีคนหลังเซฟอ่ะเอ้ยเกิดเราอ่ะมีคน
ไหน
เอาปืนเผื่อหน่อยเด็ก
แดงไหมล่ะ
ไม่แดงหรอเขียวไอ้สัตว์
เดินไปเดเดินไปตรงปืนเด เออเดินขึ้นไปเด ไม่ใช่ทางนั้น เดินตรงไปเลยเออเดินตรงไปเลย
มันออกว่ามันชื่ออะไรวะ
แม่ง
ไอ้เชี่ยเจอไอ้คน
ตัวจีนำหน้าเพิ่ม
เจอไอ้คนว่ะ
ผู้ชายปะ
ผู้ชาย
เออมันวิ่งไปนู่นแล้วไอ้ปุงวิ่งเลยวิ่งเลยเร็ว
นั่นแหละ แป๊บแป๊บเปลี่ยน
ยศตำรวจด้วย
เออนั่นแหละนั่นแหละ มันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
แถวกูอยู่สายสุดไม่เหมือนจะออกไปอ่ะ
วิ่งช้าอย่างเดียวสงกรานต์จังหวะนี้ฮะ
นะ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 มาหากูแล้วนะ
อ้าวเจมส์เกิดวะ
โอ้ไอ้เชี่ยทำไมแดงวะ
ตรงไหนตรงไหนครับ
โอ้ยไอ้เชี่ย
โรงพยาบาล
พอสู้กับแม่งทำไมหน้าจอแม่งกูแดงเลย ไอสัตว์แม่งแย่งแล้วเร็ว ตรง
มันอยู่ไหน
รถนี่ไอ้เบนเทนเลยไอ้เชี่ย
อ๋อรถปูแม็ก
เออนั่นแหละไอ้เชี่ยพอสู้กับมันแม่งหน้าจอกูแดงเฉยงง ไอ้เชี่ยโปชัดๆ
เห็นมาแล้วเห็นมาแล้ว
เนี่ยโดของกูอยู่เนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้เชี่ยแม่งโปแน่เลย เท็ดดี้โซเลยเนี่ย
เออนั่นแหละไอเทดดี้โซอะ
ไอ้สัตว์
ปากดี
ถ้าไม่แดงนะกูฆ่ามาตายเลยเนี่ย เนี่ยพอมึงสู้กับมันอ่ะมึงจะหน้าจอแดงเว้ย
เฮ้ยสงกรานต์มันออกมาแล้วออกมาแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วแม่งเห็นกูมันเห็นกูมันเดินอ้อมมา
เอาดิศาสตร์สองคน
ไอ้เชี่ย
วิ่งไปเด็วิ่งไปเด็
กูวิ่งเข้าป่านี่ก่อน
พอสู้พอเจอหน้ากันแม่งแดง
อะไรมา
ระวังนะเว้ย